ถูกปะอ่ะแสดงว่าเราได้ทุนคืนนะเจ็ดพันแต่จริงถ้าจะบอกว่าทุนก็ไม่ใช่นะเพราะมอได้ยาไปแล้วพอเราซื้อสินค้าได้สินค้า
อืม
โอเคป่ะแต่นี้เราจะไม่คุยเรื่องยาก่อนเราคุยเรื่องระบบ ที่เราจะเอาเงินวันละพัน ถึงวันละหมื่นหมื่นห้าพันบาทที่พี่บอกว่าเงินก้อนนี้พี่รับประกันได้เงินคืนภายในหนึ่งเดือนหมื่นห้าอ่ะอันนี้มา แล้วบอกมันบอกว่าไงหนึ่งบวกสองแสดงว่าสี่บวกสองเป็นเท่าไหร่ สี่บวกสองเป็นเท่าไหร่
สี่
บวกสองก็สี่บวกสองของเขาก็คือแปด
แปด แปด
เออ เห็นไหมเพราะว่าหนึ่งมันเป็นอย่างนี้ใช่ป่ะ
อืม
อ้าวสี่สี่คนมันก็ต้องเป็นแปดถูกไหมเออพี่เขียนให้เราดูง่ายๆอันนี้กลายเป็นใช้แปดความแปด
แปด
อันนี้คือวิธีสี่
ถ้าถ้าเขาไม่เอาไม่ปิโกแบบนี้เขาสมัครแค่สี่ร้อยห้าสิบอะ ได้ไหมเวลาซื้อของ
มันไม่ได้มันไม่ได้ประโยชน์อะไร
ไม่ได้ประโยชน์
เราต้องคุยอาชีพ เราคุยอาชีพไปเลย
จ้ะ
เราคุยอาชีพไปเลยคุยให้ขาดวันนี้หมอต้องใช้คำว่าจำคำพูดพิดาไปนะ วันนี้ คนจนอ่ะมีมากหรือน้อยกว่าคนรวย
มีมากกว่า
มีมากกว่า แล้วอาชีพไหน ที่มองมองว่าลงทุนอาพี่ตีกลมๆให้แปดพันก็ได้ มีอาชีพไหนที่ลงทุนไปแล้วครั้งเดียวนะ สามารถได้กำไรภายในหนึ่งเดือนเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาทมีไหม ไม่มี แล้วถามว่าคนคนเมียนมาทุกคนเอาคนเมียนมาที่เขามาทำงานทุกวันนี้เขาต้องการเงินไหม เขาต้องการสร้างรายได้ไหม บางคนอยากไปเปิดร้านค้าร้านค้าลงทุนเยอะไหมมองไปเปิดร้านค้าเนี่ย อ้าวแล้วแล้วขายภายในหนึ่งเดือนเห็นเห็นทุนเห็นกำไรไหม
อืม
มันก็จะวนอยู่อย่างนี้ใช่ไหมวนอย่างนี้ใช่ไหม
จ้ะ
แต่ระบบเราที่บอกว่าไงลงทุนครั้งเดียว เพราะต่อไปมันจะกลายเป็นอะไรไหม แปดบวกสองมันก็จะเป็นสิบหกมันก็จะกลายเป็นหมื่นห้านะ
อืม
ครั้งแรกพี่บอกว่าหนึ่งเดือนรับประกันหมื่นห้าใช่ไหมเมื่อกี้เราเจ็ดพันเจ็ดพันบวกแปดเป็นเท่าไหร่มอง หมื่นห้าใช่ไหมมันเกิดจากเราลงทุนครั้งเดียว ลงทุนครั้งเดียวพี่ยังไม่ได้บอกลงทุนอีกเลยนะ
อืม
ที่เหลือมันเป็นหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกสองทุกคนทำแบบเดียวกันแสดงว่า
แค่เรา
A กับ B อ่ะก็บวกสอง
อืม
มันไม่มีมอเลยนะ
อืม
มันเป็น A B มันเป็นคนที่ A B ไปแนะนำ มันเป็นคนของ A B ไปแนะนำคือกขอถูกไหมเพราะหนึ่งบวกสองของเขาหนึ่งบวกสองของเขานี่ก็หนึ่งบวกสองหนึ่งบวกสองหนึ่งบวกสองนี่ก็คือหนึ่งบวกสอง ยังไม่มีมอเลยนะ
อืม
สมมติอันนี้เป็นคือในก ในขอในคอในงอมันก็คือหนึ่งบวกสองของกอไก่ใช่ไหมถูกปะ ต่อไปจะมาเป็นในหนึ่งในสองในสามในสี่ในห้าในหกในเจ็ดในแปดในหนึ่งก็ต้องไปบวกสองของเขาถูกไหม ไม่เกี่ยวกับมอเลยนะแสดงว่ามอลงทุนครั้งเดียว
อืม
เราขายให้ขาดไปเลย อาชีพแบบที่ลงทุนครั้งเดียวแล้วเก็บเกี่ยวตลอดไป ถึงเขาไม่มาซื้อสินค้าในร้านเราเขาก็ต้องไปซื้อที่อื่น
จ้ะ จ้ะ
เมื่อกี้แบรนด์ไหนที่เราคุยกันเมื่อกี้นะแบรนด์ไหน นี่อ่ะเขาไม่มาซื้อที่นี่เขาก็จะเขาเขาไม่มาซื้อที่นี่เขาก็ต้องไปซื้อพวกนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้วซื้อพวกนี้ก็ได้อะไร
ไม่ได้
ไม่ได้อะไร เขาถึงบอกว่านี่คือการอะไรมอ เขาจึงบอกว่า เราชวนกันมา พากันทำนำกันซื้อรายได้แบ่งกันเพราะสองคนนี้ทำแบบเดียวกับเราเขาก็ได้หนึ่งพันไง แสดงว่าทุกคนแค่หนึ่งบวกสอง
อืม
เมื่อก่อนบอกว่าหาเจ็ด
ใช่
หายากทำยากพี่ดาแต่ตอนนี้แค่บวกสอง ใช่ไหมทุกคนทำแบบเดียวกันแสดงว่า A ก็ไปบวกสอง B บวกสองเนี่ยก็บวกสองของเขายังไม่ได้เกี่ยวกับเราเลยนะเพราะนี่คือคนของคนนี้นี่ อันนี้ก็คือคนของคนนี้ถูกไหม เราบอกเพื่อนเมียนมาและทุกคน อาชีพที่คุณลงทุนครั้งเดียวไปเก็บเกี่ยวตลอดไป มองรับประกันสิลงทุนครั้งเดียวหนึ่งสี่ไม่เหลือคุณได้มาหมื่นห้า
จ้ะ
โอเคไหมเอออันนี้เข้าใจแล้วเนาะอันที่สำคัญพี่จะพูดให้ฟังอีกเรื่องนึงมอยังไม่ได้ฟังที่ อ่า มอลงทุนครั้งเดียวนะพี่จะให้มอดูตรงนี้กันนะครั้งที่หนึ่งมันมีสองคนใช่ไหมเมื่อกี้
จ้ะ
ได้หนึ่งพันถูกไหม
จ้ะ
จากอันนี้อ่ะที่ความบักจับไปก่อนมอจับไม่ได้ อ่าทีนี้อ่ะสมมตินี่เรามอมอปิโกนะของเราถึงเรียกว่าแผน two in one two in one คืออะไรหนึ่ง อันนี้แผน balance คือรายวัน ที่พี่บอกว่าเขาจ่ายทุกวันจำได้ไหม
จ้ะ
อ่าในขณะเดียวกันมีแผนรายเดือนด้วย แผนรายเดือนนี่ก็เรียกแผนรายเดือน ไม่ใช่ว่าลงมาลงทุนรายเดือนอย่างเงี้ยไม่ใช่อันเดียวกันเลยมอ
เออ
อาสมมติวันนี้เราปิดโกใช่ไหมสามแปดสองห้าเราใช้เงินจุดห้าห้าศูนย์ มันแยกออกเป็นสองแผนนะมอ อันนี้คือแผนรายเดือน
จ้ะ
รายเดือน รายเดือนจะหักมาเราปิดโกเนี่ยสามแปดสองห้าก็จะหักมารายเดือน มาอัตโนมัติเลยนะสี่ร้อยยี่สิบห้าคะแนนแล้วมันจะอยู่รายวันสามพันสี่ถูกไหมรวมกันจะเป็นสามแปดสองห้าใช่ไหม มันอยู่รายวัน สามพันสี่ร้อยสามพันสี่ร้อยคะแนนมาเป็นรายเดือนมันแยกมาก่อนเลยอาทีนี้มาดู
ไอ้ที่ไปโกต้องซื้อเดือนละครั้งเหรอ ถ้าอันที่ไปโก
อ่ะปิดปีก็ครั้งแรกคือเดือนแรกพอเดือนที่สองนี่ไงที่เราคุยกันว่าเรามารักษาสิทธิ์แล้วพี่จะอธิบายเราฟังตรงนี้ก่อนแล้วพี่จะคุยให้ฟังอีกรอบนึง
จ้ะ จ้ะ
อ่ะเมื่อกี้เราเป็นแนะนำสองคนใช่ไหม
จ้ะ
A กับ B มันก็จะมาแผนทวินเหมือนกัน สี่ร้อยยี่สิบห้า E A เนี่ย E B ก็แยกมาเหมือนกัน มันก็จะอยู่ สามพันสี่ร้อย เนี่ย balance เนี่ยที่เราจะมาจับคู่ได้หนึ่งพัน มันก็จะกลายมีสองคนเห็นไหมชั้นแรกชั้นแรกมีสองคนใช่ไหมก็คือ A B ที่ซ้ายโคขวาโคได้หนึ่งพันเห็นไหม อันนี้คือชั้นแรก มันแยกมาตรงนี้เราได้อะไร เราจะได้สองเปอร์เซ็นต์ สามสิบชั้นลึกคืออันนี้ สองเปอร์เซ็นต์ สามสิบชั้นลึก
อ๋อ
นี่คือสามสิบชั้นลึกมอ ในหนึ่งเดือนนะ
แผนที่สอง
ชั้นแรกเรามีสองคนหนึ่งพันใช่ไหมมันก็จะเป็น สี่ร้อยยี่สิบห้า พี วี คูณสองเปอร์เซ็นต์ได้แปดบาทห้าสิบ แสดงว่าเราต้องได้จากคนนี้แปดบาทห้าสิบ ดูชั้นนี้นะ สองคนก็จะเป็นสิบเจ็ดบาทถูกไหม ชั้นแรกมอจะได้สิบเจ็ดบาท และพอสองมันแตกออกไปแบบเนี้ย มันก็จะกลายเป็นสิบเจ็ดบวกสิบเจ็ดใช่ไหมอ่ะตรงนี้ก็จะกลายเป็น ไซส์สองขาสองก็คือชั้นนี้สี่คน มอก็จะได้ สองพัน บวกอันนี้อีกสิบเจ็ดบาทสองค่าก็เป็นสามสิบสี่มันจะแยกไปอย่างนี้ มันจะมันจะแตกสองแตกสองถ้ามีคูณลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมอดูชั้นที่สิบหก ห้าแสนบาท หน้าที่ของเราคืออะไร หน้าที่ของมอคือ เดือนแรกเราปิดโกใช่ไหมโก แอล อี ดี โกที่แปลว่าทองก็คือ จี ดี นี่แหละสามแปดสองห้า เดือนแรกนะพอมาเดือนที่สองเดือนที่สองเขาให้เรารักษาสิทธิ์ สี่ร้อยยี่สิบห้า บี บี เป็นยาขวดเล็กเก้าร้อยบาท ใช้เงินเก้าร้อยบาทเพื่อ รับสิทธิ์ ในแผนทวิน ในแผนทวิน แต่ถ้าเดือนไหนเรามีรายได้สามพันก็คือเห็นไหมเนี่ยใช้หนึ่งพันหนึ่งได้หนึ่งพันใช้สองพันสองได้สองพันเห็นไหมแสดงว่ารายได้เราหนึ่งพัน บวกสองพันเท่ากับสามไหม ถ้าระบบเรามันเดินตามที่เราวางมันไว้อาทิตย์อาทิตย์อาทิตย์ลงไป เก้าร้อยบาทมอไม่ต้องซื้อเพราะ รายได้คู่ที่สามเขารักษาสิทธิ์ให้เราออโต้ โอเคไหม ถ้าระบบมันเป็นตามที่เราวางไว้หนึ่งแตกสองสองแตกสี่สี่แตกแปดแตกสิบหกเนี่ย
แทบจะไม่ต้องรักษาสิทธิ์
คู่ที่สามเนี่ยเราไม่ต้องซื้อมันไปอัตโนมัติ
ใช่ แทบจะไม่ต้องไปซื้อ ผู้ที่สามเข้าอาจจะ
ไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ไม่ต้องซื้อเลยไม่มีคำว่าแท้
ใช่
ไม่ต้องซื้อเลย มันไปออโต้คืออัตโนมัติ ดีไหมหมอ
ถ้าฉันเกิดยังไงก็ไม่ต้องซื้อ
ถ้าฉันเกิดยังไงไม่ต้องไปซื้อเก้าร้อย
ใช่ถ้าชักเกิดขึ้นเนี่ยพี่ตามระบบเลยนะ
บริษัทรักษาให้
เออมอลืมเรื่อง ลืมเรื่องเก้าร้อยบาทไปได้เลย
จ้ะ
มันมาอัตโนมัติของทุกคนเหมือนกันระบบเดียวกัน อันนี้คือระบบบริษัทนะแต่ของ ซี ดี เอ็ม เขาแค่มาตีกรอบ ให้มันเป็น หนึ่งตัวเราปิดโกใช่ไหม
จ้ะ
อ่าสองอันปิดโกภายในเจ็ดวันตัดสินใจเจ็ดวันตัวเราเนี่ย เห็นไหมตัวเราและสองแนะนำสองคนสองคนเขาก็ต้องตัดสินใจเจ็ดวันเหมือนกันเรา A กับ B มันเลยเกิด
เข้ามาได้ลูก
มันเลยกลายเป็นรายได้ของเราที่จะเกิดขึ้นอัตโนมัติโม เนี่ย
นะเอ
เออ
อ
ถ้าเราตัดสินใจภายในเจ็ดวันนะมอเนี่ยชั้นที่หนึ่งใช่ไหม
จ้ะ
ชั้นที่หนึ่งชั้นที่สองชั้นที่สามชั้นที่สี่เหมือนใบเนี้ย ชั้นที่หนึ่งสองสามสี่
อืม
มอจะได้แค่สี่ชั้น
อืม
ก็คืออาทิตย์แรกหนึ่งพันอาทิตย์ที่สองสองพันอาทิตย์ที่สามสี่พันอาทิตย์ที่สี่แปดพันมอจะได้แค่หนึ่งสองสี่แปดมันจะเป็นแค่หมื่นห้าแต่ถ้าเราตัดสินใจภายในห้าวันเดือนหนึ่งมีกี่วัน สามสิบ
สามสิบ
มันก็จะเกิดขึ้นอีกสองชั้นไง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจะเป็นหกชั้นหกห้าสามสิบจะไหมแค่ว่ามอตัดสินใจภายในห้าวัน เดือนนึงมันมีสามสิบมันก็จะเกิดทั้งหมดหกชั้นพอชั้นที่ห้าเกิดขึ้นหมื่นห้าเห็นไหมซ้ายสิบห้าซ้ายสิบหกขวาสิบหกเขาจ่ายสูงสุดแค่วันละหมื่นห้าถูกไหมมอก็ได้อันนี้อันนี้อันนี้คือหนึ่งสองสี่แปดนี่คือหมื่นห้าแล้วอ่ะชั้นนี้ขึ้นมาหมื่นห้า ชั้นนี้มาอีกหมื่นห้าก็กลายเป็นสี่หมื่นห้า แค่เราตัดสินใจเร็วขึ้นแค่สองวันนะชั้นจะเกิดอีกสองชั้นแต่มันเป็นชั้นละหมื่นห้าหมื่นห้าหมื่นห้าไงเพราะแปดแตกสองเป็นสิบหกสิบหกแตกสองเป็นเท่าไหร่ เป็นเท่าไหร่สามสิบสองเออหนูก็จะได้หมื่นห้าสามสิบสองซ้ายสองขวาแต่เขาจ่ายสูงสุดแค่หมื่นห้าก็แสดงว่าชั้นนี้เราได้เพิ่มหมื่นห้าชั้นที่หกเรา
สามสิบสอง
เพิ่มหมื่นห้า อันนี้ไหมครั้งแรกมันเนี่ยเนี่ยรวมมาเป็นหมื่นห้าใช่ไหมเป็นหมื่นห้าก็เป็นสามหมื่นอีกชั้นนึงก็หมื่นห้าก็เป็นสี่หมื่นห้า อันนี้คือระบบหนึ่งสองห้าแปดคือตัดสินใจภายในห้าวัน ตัดสินใจเร็วขึ้นกว่ากันแค่สองวันนะแต่ชั้นเกิดขึ้นชั้นละหมื่นห้า จริงๆของเราตัดสินใจวันนี้มีซ้ายขวาอีกสามวันเขาก็จ่ายเลยนะ
จ้ะ
อันนี้ของพี่แค่ตีกรอบให้ฟังเฉยๆว่าระบบของเรามันเป็น pattern หนึ่งสองเจ็ดห้า
จ้ะ
โอเคไหม เออ ดีไหมได้สองแผนทำแผนเดียวได้สองแผนดีไหมหมอ
ก็
เออ จริงๆอ่ะ